ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากคนธรรมดาที่ลุกขึ้นทำถึงเวลาแล้วที่ทุกท่านจะได้รวมพลังร่วมพัฒนาอบต.หนองหญ้าปล้องของเราให้ดีกว่าเดิมพัฒนาไปพร้อมกันกับนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุผู้สมัครนายกอบต.หนองหญ้าปล้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพบง่ายเป็นกันเองเน้นพัฒนาพร้อมกลุ่มพัฒนาหนองหญ้าปล้องเน้นการพัฒนาทั่วถึงทำทุกวันไม่ต้องรอพรุ่งนี้เพราะการพัฒนาที่เห็นผลจริงคือสิ่งที่ต้องทำทันทีนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุผู้สมัครนายกอบต.หนองหญ้าปล้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมสนับสนุนส่งเสริมด้านโครงสร้างพื้นฐานถนนการเกษตรสัญจรสะดวกดูแลสวัสดิการชุมชนผู้สูงอายุผู้ป่วยจากสารเสพติดสนับสนุนด้านการกีฬาเป็นเลิศด้านประเพณีดีงามด้านการศึกษาที่โดดเด่นเน้นบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบดูแลระบบประปาชุมชนอย่างทั่วถึงนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่นายกอุและกลุ่มพัฒนาหนองหญ้าปล้องพร้อมทำได้ทันทีวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้เลือกนายกอบต.หนองหญ้าปล้องอย่าลืมเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุผู้สมัครนายกอบต.หนองหญ้าปล้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพบง่ายเป็นกันเองเน้นพัฒนาพ่อแม่พี่น้องโปรดไว้วางใจเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับทุกคะแนนเสียงของทุกท่านมีค่าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปโปรดพร้อมใจไปเลือกตั้งอย่าลืมช่วยกันเลือกช่วยกันกาช่วยกันลงคะแนนเสียงให้นายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งเลือกนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบต.หนองหญ้าปล้องเข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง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 ทำถึงนายกอุทำจริง